โอ้โห เหมือนชนถึกเลยอะ โอ้ยืนเขาเรียกว่า
การป้องกันคือยืนนิ่งแล้วนะฮะขานิ่งปักหลักไม่มีขยับตัวนะฮะ
ยืนนิ่งยืนปักหลักนิ่งนี่ ไม่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาเรียกว่า
ถ้าฝ่ายบุกนี่ก็วิ่งเข้าไปชนนี่คือเป็นฟาวล์
เอาไปชนเนี่ยก็คือเป็น offensive ไหม
แท็กแน่นอนครับผมเอาไป 4 ฟาวล์
offensive ฟาวไปนะครับผม แต่บางทีก็ทำยากนะบางทีมันการที่จะหยุดนิ่งๆเนี่ยนะ
ครับนี่ครับนายครับ
โอ้ได้ฟาวล์ด้วยครับ น้องนายครับได้ฟาวล์ลูกนี้ครับ
โอ้โหนี่
โอ้โหครับ
ปิงปอง ปิงปองนี่ฟาวไป4แล้วนะฮะ
ตัวที่สองอะ
โอ้นี่ แนวปิงปองนี่เป็นตัวขับเคลื่อนเกมด้วยนะฮะ
ครับผม
โอ้โหนี่นายทิ้งปั้นลงไปเลยครับตรงนี้ เมื่อกี้คะแนนได้ไหมฮะ คะแนนไม่ได้นะครับเมื่อกี้เหยียบเส้นนะฮะ
โอ้เหยียบเส้นนะโอ้โห
ฟาว 2ครับ ครับยังเป็นบอลบุกของทางมิดไนท์ครับ
นาย
โอ้โห แม่ลงมาลูกนี้เจ็บไหมฮะ
โอ้ดูนิดนึงครับดูนิดนึงครับ
โอ้โหครับระวังครับต้องระวังครับนี่นะ
ดูเพื่อนนิดนึงครับ
ดูหน่อยครับดูเพื่อนหน่อยฮะ